สวัสดีค่ะ วันนี้ซัมซุงเปิดตัวสินค้าใหม่ล่าสุดนะคะ นั่นก็คือ Samsung Galaxy Z Fold 4 และ Samsung Galaxy Z Flip 4 นะคะ พิเศษสุดๆนะคะ เพียงจองวันนี้นะคะ ลูกค้าจะได้รับของสัมมนาคุณสุดพิเศษ มูลค่ารวมมากกว่า 25,000 บาทนะคะ สิทธิพิเศษที่คุณลูกค้าจะได้รับนะคะ ต่อที่ 1 นะคะ พิเศษสุดๆวันนี้นะคะ ช่วง Pre-Booking นะคะ Samsung อัปเกรดความจุให้มากถึง 2 เท่านะคะ สำหรับลูกค้าที่สนใจนะคะ จอง Z Fold 4 นะคะ ความจุ 256 จิกนะคะ ก็จะได้อัปเกรดเป็น 512 จิก มูลค่าถึง 6,000 บาทนะคะ และสำหรับลูกค้าที่สนใจจอง Z Fold 4 นะคะ ความจุ 512 จิกนะคะ ก็จะได้อัปเกรดเป็น1เทราไบต์นะคะ มูลค่าถึง 10,000 บาทนะคะ ต่อที่ 2 เลยนะคะ Samsung แถมฟรีประกัน Samsung Care Plus นะคะ เปลี่ยนหน้าจอฟรี เปลี่ยนฟิล์มฟรีนะคะ ตลอด 1 ปีนะคะ ไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ มูลค่าถึง 7,999 บาทนะคะ ต่อที่ 3 นะคะ ดูแลลูกค้าระดับพรีเมียมนะคะ สะดวกสบายไปด้วย Samsung Galaxy Butler นะคะ เรามีทีมงานบริการส่งตรงถึงหน้าบ้านฟรี ไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ แล้วก็ยังมีเครื่องซ่อมสำรองให้ลูกค้าใช้นะคะ ระหว่างซ่อมนะคะ มูลค่าถึง 7,690 บาทนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่า Z Fold 4 เรามีอะไรน่าสนใจกันบ้างนะคะ Z Fold 4 นะคะ ตัวนี้เก่ง อันดับแรกเลยนะคะ ตัวนี้เก่งทำงานนะคะ มาพร้อมกับ Multi Window นะคะ สามารถใช้งาน 3 หน้าจอนะคะ ได้นะคะ ตัวนี้ไม่ว่าจะแชท ดูหนัง ดู YouTube หรือทำงานไปด้วย ก็สามารถใช้งาน 3 หน้าจอได้ทีเดียวนะคะ เพียงลากนิ้วขึ้นไป 2 นิ้วนะคะ ลูกค้าจะดู Facebook ไปด้วยนะคะ หรือว่าจะดู YouTube ไปด้วย หรือว่าจะเข้า Google ไปด้วยนะคะ นี่ ตัวนี้ก็สามารถใช้งานได้เลยพร้อมกัน 3 หน้าจอนะคะ ด้วย Multi Window นะคะ และยังสามารถเปลี่ยนการใช้งานได้อย่างง่ายดายนะคะ ด้วย Taskbar นะคะ จะเป็นตัวนี้นะคะ จะเป็น Taskbar เป็นตัวใหม่นะคะ ตัวนี้ก็ทำให้การใช้งานง่ายดายมากยิ่งขึ้นนะคะ เก่งที่ 2 นะคะ ตัวนี้เก่งทนทานนะคะ ตัว Z Fold 4 ของเรานะคะ มาพร้อมกับมาตรฐาน TUG 2.0 นะคะ ตัวนี้สามารถเปิดปิดเครื่องนะคะ ตัวนี้ได้มากถึง 200,000 ครั้งนะคะ เฉลี่ย 100 ครั้งต่อวันนะคะ ตัวนี้ก็อายุการใช้งานนะคะ ก็อยู่ที่ 5 ปีนะคะ ประมาณนะคะ แล้วก็ยังมาพร้อมกับบานพับชนิดพิเศษนะคะ ตัวนี้ก็ทำมาจาก Armor Aluminum นะคะ ตัวนี้ก็แข็งแรงทนทานมากกว่าเดิมนะคะ แล้วก็ยังมาพร้อมกับ IPX8 นะคะ กันน้ำ 1.5 เมตรได้ถึง 30 นาทีนะคะ ตรงนี้ลูกค้าหมดกังวลเรื่องเครื่องโดนน้ำโดนความชื้นได้เลยนะคะ เก่งที่ 3 นะคะ ตัวนี้มาพร้อมกับกล้อง 5 ตัวนะคะ ตัวนี้มาพร้อมกับ Ultra Wide 50 ล้านพิกเซลนะคะ แล้วก็ยังซูมได้ไกลถึง 30 เท่านะคะ หมดกังวลเรื่องการที่จะพลาดช็อตต่างๆนะคะ ที่สำคัญสำคัญนะคะ และยังมาพร้อมกับโหมด Nightography นะคะ ถ่ายภาพกลางคืน ถ่ายภาพในที่แสงน้อยนะคะ ตัวนี้ก็สามารถเก็บรายละเอียดได้คมชัดนะคะ ทุกๆรายละเอียดของภาพเลย หากลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจนะคะ จองในวันนี้นะคะ เป็นเจ้าของ Z Fold 4 ได้ในเพียงราคา 590 บาทต่อเดือนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าเราลดอะไรกันไปบ้างนะคะ จากปกตินะคะ ราคาเครื่องจะอยู่ที่ 59,900 บาทนะคะ สำหรับลูกค้าที่สนใจจองเครื่องกับเรานะคะ แล้วก็เปิดเบอร์ทรูไปด้วยวันนี้นะคะ ลดทันที 12,500 บาทนะคะ และถ้าลูกค้ามี iPhone 13 Pro Max ความจุ 256 จิกนะคะ ประเมินเครื่องได้เกรด A นะคะ ก็จะลดไป 29,500 บาทนะคะ และยังได้ on top เพิ่มจาก Samsung อีก 10,000 บาทเลย แค่นั้นยังไม่พอนะคะ สำหรับลูกค้าที่ลงทะเบียน Handlizer มากับเรานะคะ ตั้งแต่วันที่ 27 กันยาถึงวันที่ 10 สิงหานะคะ ก็จะได้รับส่วนลดเพิ่มอีก 2,000 บาทจาก True นะคะ ราคาเครื่องก็จะเหลืออยู่ที่ 5,900 บาทนะคะ และยังไม่พอนะคะ ก็สามารถผ่อน 0% ได้ยาวนานถึง 10 เดือนเลย ลูกค้าเป็นเจ้าของ Samsung Galaxy Z Fold 4 เพียงเดือนละ 590 บาทเท่านั้นนะคะ และยังไม่พอนะคะ True เรายังมีเคสแถมให้คุณลูกค้านะคะ มูลค่า 1,490 บาทนะคะ และยังสามารถดูบอลพรีเมียร์ลีกนะคะ ฟรีตลอด 1 ฤดูกาลนะคะ และยังไม่พอนะคะ ยังมีเครดิตเงินคืนนะคะ สูงสุดถึง 44% ให้กับคุณลูกค้านะคะ โปรดีขนาดนี้รีบๆมาจองกันได้นะคะ ที่ True Shop Central Phuket ค่ะ สวัสดีค่ะ